เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยตัวแหลมเลยไอ้เหี้ยหัวเขียวเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรนะ
ลองให้คนของพี่พูดเลยครับว่ามันเป็นยังไงเพราะผมก็น้องมาบอกกันครับ
น้องบอกว่าไงอ่ะมันมียังไงกัน
เดี๋ยวผมเล่านะพี่ อ่าคือตั้งแต่ต้นเลยนะครับคือผมไป เออจะไปกวนตีนยกล้อครับจะไปเอามันนะครับพูดตรงๆ แล้วก็คนนั้นนะครับคน ใส่แว่น ข้างหลังพี่ เขาเดินมาบอกว่าตีไหมตีไหมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขามีอะไรกันมาก่อน
อืม
แต่อยู่ๆเขาก็วิ่งมาถามว่าตีไหมแล้วมันก็รีเซิร์ฟไปใช่ไหมครับแล้วก็พอเข้ามาอีก เขาก็พูดว่าตีตีไหมไม้เท่า แต่พวกผมก็บอกว่าไม่เอาครับพี่เพราะ ไม่ได้
โอ้ยเราข้ามเกิน
มามามาผมเล่าช็อตผมก่อนนะเป็นช็อตผมอะคือตอนนั้นอะผมเดินหาไอ้พวกยกล้อครับยกล้อกับฮิโรชิอะผมจะชวนตีครับ
อ่ะ
แล้วคราวเนี้ยผมก็บอกว่าอันนี้ใช่ฮิโรชิไหมครับแล้วเขาไม่ใช่ไม่ใช่ฮิโรชิผมก็เดินไปเพราะว่ามันเกาะเหมือนกันครับเกาะเหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยครับแค่แบบเปลี่ยนหน้ากากเป็นรูปมังกรครับ ครับแล้วอยู่ดีคนนี้เขาก็มาบอกว่าตีตีไหมครับตีไหมเขาเขาอยู่ดีเขามาชวนตีครับเขาบอกว่าไม่ไม่ไม่ไหวแล้วครับผมพูดอย่างนี้ไม่ไม่ไหวแล้วผมพูดไม่สองรอบแล้วไม่ไหว
อ่ะ เอางี้ คือตอนที่เดินมาที่มาถามว่านี่ฮิโรชิป่ะครับเนี่ยอันนี้คือก็คือเดินมามองอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยเนี่ยมามองอย่างเงี้ยอันนี้ฮิโรชิป่ะครับ เนี่ย ผมก็เลยถามไงว่าติดใจอะไรกับผมหรือเปล่า ถูกไหมครับ แล้วพอตอนที่มาคุยหลังรีตอนที่เข้ามา
ครับใช่แต่ ไม่
ที่ยืนกันอยู่เจ็ดแปดคนที่มาผลักผม ผมก็ถามว่า อันเนี้ยคุณคุณบอกให้น้องคุณขอโทษถูกไหมผมก็เลยถามว่าแล้วอันเนี้ยถ้าคุณไม่บอกให้ขอโทษอ่ะน้องคุณจะขอโทษหรือเปล่า แล้วคุณตอบว่าอะไร
ได้ขอโทษอยู่แล้วมาขอโทษก่อนที่ผมบอกอีก
คือจริงๆอ่ะผมว่าคุณพูดให้มันจบอ่ะผมว่ามันมันสั้นมากเลยแต่ว่าคุณพูดให้มันยืดยาวอ่ะคุณบอกอะไรอุ้ยแก๊งแก๊งผู้ดีครับ ผมไม่เลื้อนหรอกครับพี่อะไรแบบโอ้โหพูดแบบไปเรื่อยอ่ะ แบบเหมือนแซะ
เออคือ ที่ที่พี่ผม
ไม่ไม่คือผม ไม่คือตอนนั้นมันมี
มันมันเหมือนเขาโดนมาพี่โดนยกล้อมาแบบนี้เหมือนกันเขาก็เลยแบบพูดพูดสื่อถึงยกล้อที่ทำกับพวกผม
ใช่
เอาสื่อถึง
พูดสื่อกันนะครับ
คือสื่อถึงยกล้อแต่ตรงนั้นมันมีแค่ผมไงยกล้อไม่อยู่ไงแสดงว่าสื่อถึงผมเหรอ
คือไม่ใช่ครับคือ
ไม่ก็
พูดเลยพูด
ไม่คือผมจะบอกว่าไอ้นี่ไงผมว่าหายกล้ออยู่ไง และตอนคิงก็เข้ามาชวนเล่นผมก็บอกว่าอยู่ผมจะตีกับยกล้อก่อนถูกไหมครับ แล้วคุณก็ชวนเล่นคุณก็คุยคุยกับผมอะ
อืม
ถูกไหมคุณคุยผมก็พูดตามที่ผมพูดบอกว่าผมยังไม่ตีอะผมจะตีกับยกล้อกับฮิโรชิก่อนแล้วคุณก็ชวนเล่นไม้เท่า
ไม่ไอจังจัง จังหวะที่ที่เองบอกว่ามุมมองมุมมองที่หนึ่งอ่ะแล้วเองมองมอง
ผมมองกอขาวครับกอขาวกอขาวมั่นใจมากครับ
อืม
ผมมองกอขาวก่อนนะ อ้าวแล้วผมก็ขอโทษไปนะว่าไม่ไม่ใช่ฮิโรชิผมก็ขอโทษไป
อ้าวขอโทษทำไมครับ
ว่าว่าไม่ใช่ฮิโรชิครับ
แล้วขอโทษขอขอโทษใครขอโทษขอโทษยกล้อเหรอ
เพราะผมไม่ถามแล้ว ขอขอโทษกอขาวกอขาวใช่ครับกอขาวกอขาวผมถามว่าอันนี้
กอขาวนี่คือยกล้อเหรอ
อันนี้ฮิโรชิป่ะครับ เขาบอกว่าไม่ใช่ผมก็ขอโทษเขาไปนะอ่าไม่ใช่ฮิโรชิผมก็ขอโทษแล้วผมก็เดินออกมา
แต่น้องผมบอกว่าคุณมองมองน้องแล้วก็ถามฮิโรชิไงทางที่มันใส่สูทตองคิงไง
ไม่ ไม่น่าใช่อ่ะไม่น่าใช่
มันจะไม่ใช่ยังไงครับ
แล้วผมไปมองตอนไหนครับแล้วมันจะใช่ได้ไงผมก็งงเหมือนกัน
ก็ไอช็อตที่คุณพูดไง
ผมผมมามองมองต่อข่าวจริงผมพูดจริงนะ
อ้าวน้องผมก็พูดจริงนะถ้างั้นอะ
มันใช่เหรอครับมองมองเกาะขาวเขายืนเขายืนหันหลังนะเออที่คุณมุมมองให้หนึ่ง
ใช่ครับใช่ผมมองมองข้างหลังเขาบอกไม่ใช่เนี่ยฮิโรชิผมก็มองดูก่อน
ก็ใช่ครับแต่ที่คุณแต่ที่คุณมุมมองให้หนึ่งคืออันนี้คือเดินมาจ่อหน้าผมเลยนะ
ไม่น่าใช่นะครับ
มันจะไม่ใช่ยังไงอะครับ
ไม่ไม่ให้พี่ให้พี่ติ๊กคุยเราบอกมา
เออคุยคุยเลยนะ
เห็นนั่นไหมพี่
คุยเลยนะ
แบบว่า
ไม่ไม่ไอให้คนหัวเขียว
ไม่ถ้าใช่มันใช้ GoPro ได้นะเพราะเรามี story อยู่ตอนที่มันมามองอะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อันนี้มั่นใจใช่ไหมว่าไม่ได้มองไม่ได้
ใช่ใช่ใช่มั่นใจครับมั่นใจ
ไม่ไม่มองสายฟ้า เหรอ
เพราะผมปรับมุมมองนะตอนนั้นอะแล้วผมก็ไปมองต่อข่าวก่อนนะว่าใช่ฮิโรชิไหม
เฮ้ย ใช่เหรอครับ
ใช่ครับใช่ ผมตอบไงผมก็มั่นใจอะผมพูดจริงเพราะผมหายแค่ฮิโรชิกับยกล้อครับ
มันรู้มันรู้มึงนี่มันมาแซะโดยเฉพาะ
ไอ สายฟ้าไม่กันเลย ไอ้มัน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 ใช้ GoPro ได้เหรอใช้ได้
ใช้ได้ดิเพราะเรามี story อยู่มันจะมากูต้นตีนเรา
สายฟ้ามันได้มองมึงจริงๆว่าหรือว่าไม่
มอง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 
เราความต่อได้ไงพี่
แต่มันตอแหลใช่ปะ
ใช่ไอ้มองมันมองมันมองผมเลย
มองมึงแล้วก็ถามบอกว่านี่ฮิโรชิเปล่าอย่างนี้ใช่ปะ
มันมันมัน มัน ใช่มันคิดว่าผมมันมันน่าจะคิดว่าผมเม่อแหละแต่ผมอยู่ไง เนี่ยมันมาแบบนี้เลยมันมาแบบนี้เลย
อ่าเราบอกว่าถ้าถ้าถ้ามันโกหกเราก็ตีมันก็ได้เลย
เออ เออ
แต่เอาจริงๆอ่ะไอ้เรื่อง คือถ้าใช้ GoPro ได้อะจบเลยพี่แต่ผมไม่ได้แต่ผมไม่ได้ overlay นะ
มันใช้ได้เพราะเรามี story ไม่ก็เดี๋ยวรออันนี้ก็ได้ถ้าตีมันเอาเรื่องไปพรุ่งนี้แล้วก็เอาคลิปไปให้ให้เขาดูก็ได้นี่ใช่ไหม
อืม
จะถามมันอีกทีดิ แต่แต่ชัวร์ถูกต้องไหมชัวร์เลยใช่ปะ
ใช่มันมองมันมองแบบนั้นเลย
ฮัลโหลครับ
ว่าว่าไง
ฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับพี่
ครับผมครับผม
อันนี้ถามถามอีกรอบนึงครับว่าเราได้มุมมองที่หนึ่งเราก็ใกล้ๆแล้วก็ได้พูดไหม
ไม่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 
นี่ผมจะถามอีกรอบนึงนะเพราะว่า
ใช่ครับใช่ผมก็มั่นใจ
ผมมันมีมันมีมันมี story อยู่ไง
ไม่ไม่ผมผมมั่นใจผมมั่นใจผมผมพูดตรง
ไม่ผมก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันสามารถดูหลักฐานได้ไหมอ่ะแล้วถ้าถ้าคุณคุณมีหลักฐานไหมครับอันนี้ผมถามถามหน่อย
ไม่ไม่มีเลยครับไม่มีเลยไม่มี
หรอ
ครับใช่
เดี๋ยวถ้าสมมติว่าผมถามสภาแล้วถ้าสภาบอกว่าสามารถมีหลักฐานได้อย่างเงี้ย แล้วถ้าสมมติว่ามันมันมันไม่ใช่อย่างที่คุณพูดอย่างนี้คือ ผมเอาคุณหนักนะครับ โอเคไหมครับ
ไม่เรามี story มันก็น่าจะดูได้ปะพี่เกต
ผมมามี story อยู่ก็มันก็อยู่ระหว่าง story อ่ะถ้าสภาเขาถามหาหลักฐานอ่ะมัน
เพราะผมก็โกงไง
ใช่ครับ อันนี้ผมผมถามอีกรอบนึง ถ้าถ้าบอกใช่ก็คือใช่ผมจะได้ไม่ต้องไปขึ้นสภาอะไรเงี้ยครับแค่นั้น
ใช่ใช่ผม
ใช่ป่ะครับ
ใช่ใช่
อ่ะมึง
ถ้าแบบถ้ามองแบบมองเงี้ยมองมอง
อ่ะแล้วแล้วตอนแรกไหม
ผมผมอยากรู้ว่ามองมองนี่มองทีเดียวหรือมองนานแต่ผมมามองมอง
อ่ะ
แต่ไม่ได้มองเลยนะใช่ใช่ผมมั่นใจผมมั่นใจ
สรุปมึงยังไงเนี่ย
สรุป
มั่นใจ
กูงงกูงงหมดแล้วเนี่ย
สภาเลยได้
ไม่ไม่ครับพี่
ผมมั่นใจ
พี่พี่เอางี้ดีกว่า
ไม่คือมั่นใจว่าไม่ไม่ได้มองไม่ได้พูดต่อหน้าใช่ไหม
ว่า
ใช่ใช่ใช่เขาเขาเดินเป็นเขาเป็นคนเดินเข้ามาหานะ ตอนที่ผมคุยกับสุดคือเขาอะ
น้ำคุยตอแหลน้ำคุยอะไรครับไปไกลๆต้นตีนไป
บอกกูเดินเขาไม่หาอีกไอ้เหี้ยกูอะยืนอยู่ตรงนั้นแต่แรกแล้วไอ้เหี้ย
ชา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 
เขาว่า
ชา
โกหกปะเนี่ย
ชา
ก็ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนน่า
มั่นใจ
ชาชา
คุยอะไรตัด
ชา ชา
เดี๋ยวได้มีใส่สีอื่นป่ะ
กูแนะนำนะเวเวเวลาคุยมึงทำน้ำเสียงดีๆเฮีย
ลิ้นเป็นเหี้ยอะไรลิ้นกระดกเหรอกระดกลิ้นเหรอ
เมื่อกี้มันยอมรับกูแล้วนะ แล้วสรุปมันกลับคำมันบอกไม่ใช่กูงงจัดเลย
มันเมา มันเมา มันเมา
ไม่
น้ำส้ม
คือคือถ้าจะเล่นอ่ะ ไม่ไม่ได้ว่าก็คือเล่นก็เล่นเออมาเล่นดีๆ ไม่ใช่มันเล้ากวนส้นตีนแบบนี้แล้วมาโกหกเออกูเล่นให้ได้อยู่แล้ว จะไม้เท่าหรืออะไรกูก็เล่นให้มึงได้แต่เนี่ยคือมึงโกหกตอแหลนี่ไงมันจะเล่น เออ แล้วจะมาขอเล่นอะไร
ไม่แต่ผมงงอ่ะพี่เกตไอไอช็อตที่ผมอยู่แลนด์มาร์คใช่ป่ะคือเขาก็ไม่ได้มาคุยกับผมนะไอช็อตหลังประเทศลีเข้ามา แต่ว่าเขามามาหาพี่ที่แลนด์เลยถูกป่ะ
เออใช่ ก็มาหามาหาชุนใช่ป่ะชุนบอกว่าไม้ไม้เท่าไหมครับนี่ใช่ป่ะชุน
เออใช่เดินมาอ๋องง
เออ คุณเหมือนนักเลงอ่ะคือคุยดีๆก็ได้ถ้าจะเล่นอ่ะมึงหาเรื่องตรงนั้นเสร็จมึงมาแบบไม้เท่าตรงนี้
มึงไอ้มึงมึงเคยพูดไม่ใช่หรอไม้ไม้ทำมาไว้เล่น
อยากเล่น
เคยพูดไม่ใช่หรอ
ไม้บ้างอะไม้ยี่
ไม้กูก็ทำมามึงเล่นปะล่ะ
ไม่ใช่พี่อาคิดกลับกันนะไอ้เหี้ยทำไมเท่าแล้วมึงแพ้อีกนี่มึงต้องพิจารณาตัวเอง
สู้ตรงนี้เลยไม่ต้องหนีเลยสู้ไม่ตรงนี้เลย
สู้ตรงนี้เลยเหรอ
เออ
ฮะบวกเลยเหรอ
ตรงนี้เลยบอกเลย
เออ น่าสนใจว่ะ
ตัวเปล่าหน่อย
เฮ้ยเอาเว้ย
เฮ้ยเอา
โอ้มาขึ้นกลาง story โอ้โห พระเจ้า
แค่นี้ก็จะเอาเลยเหรอ
ถ้าแก๊งเดียวกันไปส่งมันไม่ได้เงินมันไม่ได้มันไม่ได้เงินใช่ไหม
ไม้เท่ายากอะดิพี่โตไม่ใช่พี่โตไม้เท่ายากดิไม้เรายี่สิบสองแล้วทำไงอ่ะ
ฮัลโหลสรุปสรุปมองหรือไม่มองเนี่ยกูงงแล้วเนี่ย
เยอะเกินดิไม้เท่าอ่ะต้องให้ลดไปยี่สิบอันเลยเหรอไม่ไหวหรอก
ช่วย
ฮัลโหลปวดขี้ว่ะเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะฝากด้วย
ไอ้ฟ้ามึงนั่งนั่งเฟอร์ไว้ดิฟ้า ฟ้า
โอเคพี่
เฟอร์เฟอร์เฟอร์คันนี้เฟอร์แดงไว้ก่อนก็ได้
เอ้ยกูลงไม่ได้แป๊บนึงนะ
เก็บเก็บรถแล้วแทงมันก็ได้นะพี่ ถือมัน
แต่เมื่อกี้เขาก็ยอมรับมาแล้วใช่ครับพี่ใช่คืองงจัด
อ้าวไปเรื่อยไม่เป็นไรพี่ต้าไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ ไม่เป็นไรพี่
ไม่รู้เรื่องนะลิ้น
สรุปได้มองครับเอาไม่ได้ไม่ได้มองครับผม
แค่เละๆครับ
เออผมแค่มองผมมอง เฮียมึงเหล่ตาด้วยเหรอ
เอาไอ้ป่องไอ้ป่องเขาเรียกมึงกระป๋อง
เอะไรไม่ใช่กู
คือตอนหน้าเลยผม ดวงตาผมเบ้ซ้ายครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลครับพี่อันนี้มองทีเดียวหรือมองนานๆครับพี่
มองเหล่มองเหล่มองเหล่
โอ้พี่พี่อย่าพูดเหล่บ่อยดิมันเจ็บ ผมไม่มีอะไรมาล่าเลย แย่
แล้วหมอก็ไม่มามันหรอก
สภาพยังหมอไม่ยังไม่เอา เอาหลังมึงเลือกคนคุยดีๆนะไอ้เหี้ยนั่นอ่ะไว้ก่อนเลยไม่ผ่าน กูบอกให้
เออซิกมึง มึงเป็นหัวแก๊งไม่ใช่หรอมึงก็คุยดีมึงคุยรู้เรื่องคุยดีกว่าตั้งเยอะมึงเอาใครมาคุยที่มัน ไม่รู้เรื่องวะ
พี่ชายครับพี่ชาย ผมขอเข้ากับพี่ชายได้ไหม
อยากให้มันมาคุยให้มันไปทะเลาะกับลิ้นมันก่อนอ่ะ
เออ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 จริงนะจริงนะ
ให้มันเอาลิ้นไปใส่เฟือกเนี่ย
เขามีแต่
ฮัลโหลครับหมอเอาตัวมันไปแล้วเอาลิ้นมันไปใส่เฟือกให้ด้วย
เขามีแต่ไม่สนิทกับร่างกายยี่นี่เขาไม่สนิทกับลิ้นตัวเอง
พี่ชายครับผมขอเข้ากับพี่ชายได้ไหม
ไอ้นี่ไม่สนิทกับตาตัวเองเว้ย
ลิ้นน่าจะยาวขอเตะทีวะ
โอ้ยเหี้ยหมอยังไม่กล้าเข้ามาเอาอ่ะเฮีย
หมอครับเอาศพไปเลยครับ
ฮัลโหลครับเอาเอาศพไปแล้วฝากฝากใส่ใส่เฟือกลิ้นให้ด้วยนะหมอ
เออเออหมอหมอโอเคครับเอาเลยครับ
ไอ้นะคะ
ใส่เปลือกลิ้นไม่ค่อยโคนหัวเกี่ยวไว้ด้วยครับ
ไม่ไม่ไม่บัฟต่อหน้าหมอนะครับ ขออนุญาต
เป็นห่วงครับเป็นเป็นห่วงครับไม่ได้แบบเป็นห่วงครับ
นำศพกลับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาพี่ข้าวหัวหายไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่มีไม่มีใครมา
มันไม่น่ามีใครกล้ามาล่าหรอก
ไม่มันติดไงถ้าไม่ติดก็พายฟ้ามันเล่นแล้วไงยังมันเราติด story อยู่ไง ไปสภาอะไรก็ได้ปะไปเรียกเรียกมันไปสภาอะไรก็ได้ปะไปคุยกับสภาปะ สภาปะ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 สภาสภา
จอดรถขึ้นไม่ได้
โทษโทษพี่ชาย